สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีคำถามที่ทุกคนหลายคนมือใหม่เนี่ยส่งคำถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่ใบเหลืองเราจะต้องทำยังไง ถ้าใบไหม้เราจะต้องทำยังไง เกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ของเรานะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจอาการใบเหลืองใบไหม้นะคะ ดูซิว่ามันเกิดจากอาการอะไรได้บ้าง และเราจะต้องทำยังไงกับอาการใบเหลืองใบไหม้พวกนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองสังเกตต้นไม้ของตัวเองก่อน ว่าอาการที่มันเป็นใบเหลืองหรือใบไหม้เนี่ยมันเกิดกี่ใบในหนึ่งต้นนะคะ ในต้นเราต้นเนี้ยสมมติต้นเราต้นนี้นะคะ จะเห็นว่าทุกใบก็คือสุขภาพดียังเขียวดีอยู่นะคะ แต่ว่าน้องคนนี้ เหลืองไม่ไหวนะคะ ถ้าอาการที่เหลืองแบบนี้นะคะ หมายความว่าใบของนางเนี่ยคือหมดอายุไขแล้วทุกคน เพราะว่ามันเริ่มแก่นะคะ อันนี้ก็คืออย่างแรกที่จะให้ทุกคนเนี่ยเช็คต้นไม้ของตัวเองก่อนนะคะ ว่าเหลืองกี่ใบนะคะ ถ้าเหลืองใบสองใบไม่ได้เหลืองทั้งหมดเนี่ย แล้วดูว่าต้นไม้ของเราเนี่ยใบที่เหลืองเนี่ยเป็นใบที่แบบใบที่ค่อนข้างแก่ใบที่อยู่กับเรามานานใบที่อยู่ตามโคนต้นนะคะ อย่างจะสังเกตได้ว่าใบนี้คือใบที่แก่ที่สุด นางก็จะปิดชีวิตลงไปตามยถากรรมนะคะ มันเป็นอะไรนะวัฏจักรชีวิตนะคะ ทุกคนเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ก็จากไป ส่วนต้นนี้นะคะอ่ะเรามาดูกัน ต้นนี้เราก็จะเห็นมีความเหลืองอยู่นิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไม้ด่างนะคะ <laughs> เป็นด่างเหลืองหรอไม่ใช่นะคะ นางก็คือ อาการใบเหลืองที่เกิดจากความแก่นะคะ เกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง จะสังเกตได้ว่าน้องเขาเป็นใบที่เป็นใบแรกๆเลยอะทุกคน มันก็เลยมีอาการเหลืองและแก่ตายไปในที่สุดนะคะ คำถามก็คือว่าเราจะทำยังไงกับใบพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยใบเหลืองที่มันแก่ตายไปตามแบบยถากรรมของเขาเนี่ย เขาจะไม่ได้ดึงพลังงานจากต้นไม้มาใช้มากค่ะ ถ้าใครอยากจะตัดทิ้งนะคะ ก็คือสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ เอากรรไกรมาตัดชึบไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะปล่อยไว้ก็คือไม่มีเวลาขี้เกียจก็มันก็เป็นไปตามยถากรรมเป็นไปตามวัฏจักรของต้นไม้นั่นเองนะคะ อย่างถ้าทุกคนสังเกตว่าต้นไม้ที่โตในตามธรรมชาตินะคะ ก็ไม่มีใครมาคอยนั่งตัดนั่งเล็มใบนะคะ เขาก็ตัดแก่เหี่ยวตายกลายเป็นปุ๋ยไปเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการจัดการกับใบเหลืองของต้นไม้ที่ไม่ได้เป็นโรค แต่ว่ามีอาการใบเหลืองเพราะว่าแก่ไปตามอายุไขนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราสังเกตแล้วว่าเฮ้ยอาการใบเหลืองอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่ใบเดียวแล้ว มันเริ่มลุกลามไปหลายๆใบในต้นไม้นะคะ เราก็ต้องมาสังเกตกันดูอีกทีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหลายใบเนี่ยแสดงว่าต้นไม้เนี่ยเกิดความผิดปกติกับต้นไม้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการรากเน่านะคะ หรือว่าแดดแรงเกินไป แสงน้อยเกินไปนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองอยากจะให้ทุกคนเนี่ยศึกษาแล้วก็ดูต้นไม้ของเรานะคะ ว่าเขาเนี่ยเกิดอาการอะไรเกิดขึ้นนะคะ นี่ก็คือคร่าวๆกับการที่เกิดอาการใบเหลืองขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่มี มีโรคหรือมีอาการที่เป็นใบเหลืองที่เกิดจากความผิดปกติเนี่ย ต้นไม้เนี่ยเขาจะดูดพลังงานมาใช้มากจนเกินไปค่ะ จนทำให้ไม่ได้ไปเลี้ยงส่วนอื่นๆของใบนะคะ เพราะว่านางเนี่ยจะเอาพลังงานทั้งหมดเนี่ยไปให้กับใบที่มันเริ่มเสียค่ะ ใบที่มันแบบเริ่มเหลืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าเกิดอาการใบเหลืองจากอาการเป็นโรคนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอีกอาการหนึ่งก็คืออาการใบไหม้ วิธีการที่เราจัดการกับต้นไม้ที่มีอาการใบไหม้นะคะ เราจะต้องมาดู condition ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยต้นไม้ที่เกิดอาการใบไหม้เนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติอยู่แล้วทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการโดนแดดมากเกินไปนะคะ การใส่ปุ๋ยมากเกินไป การแพ้กาบมะพร้าวนะคะ เพราะว่ากาบมะพร้าวมันมีสารแทนนินเยอะจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ทำการแช่กาบมะพร้าวหรือล้างน้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีอาการรากเน่านะคะ ก็สามารถทำให้ใบไหม้ได้เหมือนกัน หรือว่าการแพ้คลอรีน แพ้น้ำประปาอย่างพวกพืชตระกูลคล้านะคะ ก็จะเกิดอาการใบไหม้แล้วก็ใบหงิกค่ะ วิธีการจัดการกับต้นไม้ใบไหม้เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะดูก่อนว่าเอ่อ อาการไหม้ของเขาในแต่ละใบเนี่ย มันไหม้เยอะขนาดไหนทุกคน ถ้าสมมติว่ามันไหม้แค่นี้นะคะ ส่วนตัวเรานะคะ ถ้ามันไหม้น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าเนี้ย ถ้าทุกคนจะเห็นอันนี้ขอบๆนะคะ อันนี้ไหม้เพราะว่าโดน โดนหิมะนะคะ ความหนาวมากจนเกินไปตอนซื้อมา มัน มันก็เลยไหม้ขอบๆ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยตัดนะคะ ใช้กรรไกรเนี่ยตัดตามรอยที่ไหม้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยทิ้งไว้ ถ้ามันมีอาการไหม้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้สามารถตัดทิ้งได้เลย ตัดใบนั้นทิ้งได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีอาการไหม้ที่ใบน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้กรรไกรนะคะ ตัดเล็มส่วนที่ไหม้ออกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในใบเขาเนี่ยเขายังเหลือส่วนที่เป็นคลอโรฟิลล์ที่สามารถนำมาสังเคราะห์แสงได้นะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งนะคะ แต่ถ้าไหม้เกินแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม้แบบ เยอะแล้วก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะดึงพลังงานมาให้กับใบที่เกิดอาการไหม้นะคะ เหมือนว่าพืชกำลังอ่อนแอทุกคน ดังนั้นต้นไม้ก็เลยผลักสารอาหารทั้งหมดนะคะ ที่มีเนี่ยไปให้กับต้นที่กำลังอ่อนแอต้องการฟื้นฟูนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตัดทิ้งเนี่ยยอดที่มันจะ โตขึ้นมาเนี่ยมันจะค่อนข้างโตช้าลงนะคะ หลังจากตัดเสร็จเนี่ยเราก็ลองมาคิดวิเคราะห์แยกแยะคอวยดูนะคะว่า ว่าต้นไม้เนี่ยมันเกิดอาการไหม้เพราะอะไรนะคะ เพราะแสงแดดหรือเปล่า เพราะแดดมากไปหรือเปล่า เพราะรดน้ำมากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าแพ้กาบมะพร้าวหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องไปวิเคราะห์ดูอีกทีนะคะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรถึงจะแก้ปัญหาการใบไหม้ได้ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ บาย